ในยามที่เมื่อและมองขึ้นมาบนฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีใหม่ ฉันเห็นผู้คนในเมืองดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากมายดังมนต์สะกดที่ทำให้ฉันนั้นร้องทำเพลงนี้ออกไป โดยมีคำช่วยมาจากเจ้าสายลมพัดพาคืนวันเก่าๆกับความทรงจำที่เหมือนว่ามันจะเลือนลางยังมีเพลงโปรดที่เพลงเพลงหนึ่งนั้นแล้วที่เราไม่ได้ฟัง และแล้วจู่ๆในใจก็มีเพลงนี้บรรเลงขึ้นอีกครั้งชัดเจนขึ้นทันตา และคงมีเพียงความรักที่ยังค้างคาใจตลอดเวลาเตรียมใจเอาไว้เรื่อยมา ยังคงได้ยินเพลงนั้นเพลงของเธอกับฉัน มันดังอยู่ในใจให้รู้ว่า จะนานสักเท่าไร Kimi wa Melody Melody คิดถึงจนทำเป็น harmony harmony ความรักที่ไม่เคยเอ่ยออกมา มันเจ็บจนลึกแบบนี้เจ้าท่วงทำนองของฉันเพราะเธอคือ melody melody ถึงแม้จะจำได้เพียงแค่เสี้ยวของมัน
โอเคนะตอนนี้เราก็อยู่ที่งานจับมือซิงเกิลที่สี่อีกแล้วนะผมอันนี้ก็เป็นรอบเดือนมกราคมนะฮะวันนี้ที่มาเป็นวันอาทิตย์นะครับคือตอนแรกแบบมี plan ไว้ว่าตั้งใจจะไม่มานะคือจะไปเดือนกุมภาเลยนะแต่ก็เปลี่ยนใจฮะเอาแวะมาหน่อยนิดหนึ่งอะไรล้มเลย ครับตอนนี้เราก็เพิ่งมาเดินเพิ่งถึงงานแล้วก็เพิ่งมาเดินเก็บ footage ให้ดูกันเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปจับมือแล้วนะเห็นปะ ป้ายตั้งเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวขอเข้าไปจับมือก่อนนะตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงครึ่งแล้วนะฮะก่อนเข้างานเดี๋ยวแวะดูสักแป๊บหนึ่งฮะอันนี้บรรยากาศ หน้าหอเก้าสิบแปดนะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ได้อยู่นะฮะ ก็ถือว่าไม่แอดเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ก็เข้าไปในงานมาแล้วนะ อันนี้เป็นซุ้มด้านหน้าหอเก้าสิบแปด เดี๋ยวเราเข้าไปแล้ว โอเคตอนนี้ก็จับมือเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ว้ามาข้างนอกก่อนนะมาหารุ่นพี่ที่นัดไว้นะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเรานัดใครเอาไว้นะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศทางออกประตูเก้าสิบแปดอีกฝั่งนะฮะเมื่อกี้เราไม่ได้พากันมาดู จะบอกว่าตรงนี้เหมือนแบบคนน่าจะเยอะกว่าทางเมื่อกี้ใช่ไหมโอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับรุ่นพี่ที่นัดไว้ นี่ครับคนเดิมนะ พี่ตกลงพี่ขายของไปอย่างเนี้ย
ยังยังไม่ได้เริ่มขายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ครับก็ไปติดต่อรูปเขาขายรูปอยู่ก็ไปติดต่อกันได้นะฮะ
ยัง ขายขาย ขายรูปแต่รูปตอนเนี้ยตอนนี้พวกรูปที่เป็นเซมอ่ะที่เป็นชุดลุงก็หมด หมดไปเกือบหมดแล้วจะเหลือพวกคำหน่อย
อ๋อ แต่ยังสามารถติดต่อได้นะ
ลุงตอนนี้จะเหลือจะเหลือตาหวานนอนอที่ที่ยังเหลืออยู่แต่ว่าที่ยังเหลือเยอะก็พวกชุดพาสเทล
อ๋อครับ ครับ
แต่เดี๋ยวกะว่าพวกชุดพาสเทลก็ จะ on sale แล้วเพราะว่าเราเก็บไว้ก็ไม่มี ประโยชน์
On sale อ๋อ
อาจจะเหมาเหมาราคาถูกๆไปเผื่อใครจะฟาร์มอะไรอย่างนี้
โอเคครับ
แต่เดี๋ยวบัตรจับมือก็ก็จะขายเริ่มขายพอทยอยขายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวซิงหกจะมาแล้ว
ใช่สิบหกจะมาแล้ว
ต้องเอาเอาเงินคืนมาไปถอดซื้อซิงหกก่อน
ครับ
ไม่ไหว
ก็ไปติดต่อพี่ต่องได้นะอันนี้เรามาส่องรถพี่ต่องกันนะไม่น่าเห็นในกล้อง standee ครูแก้วมืดมากไม่น่าเห็นคนมาทาง standee
เปิดเลย
อ๋อเปิดได้ครับ นี่ standee เป็นของน้ำหอมใช่ไหมฮะทเวลพัท
ใช่ใช่ของเวลพัท
อ๋อ standee ทเวลพัท โอเคครับตอนนี้เดินออกมาอีกรอบหนึ่ง
อีกแล้วเหรอซันทำไมเราเจอกันบ่อยจังวะ
วันนี้พี่มาจับใครฮะ
โอ้วันนี้เหรอวันนี้ก็มันจะเหลือคนที่เรายังไม่ได้จับเพราะว่าเมื่อวานนี้เรามาแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราก็จะเหลือคนที่ยังตกค้างอยู่เช่นไมล่าน้องอุ้มโมบายจ๋าอะไรเงี้ยโอ้ยังเหลือเยอะ
ครับ
ยังเหลือเยอะนะเราก็มาให้กำลังใจน้องๆทุกคนเพราะว่ามันใกล้เลือกตั้งแล้ว
ครับ
ใกล้วันประกาศเลือกตั้งดังนั้นเนี่ยเราก็ช่วยใครได้ก็เท่าที่เราช่วยได้
อันนี้พี่ไปเจอพี่สอนกับพี่พี่เบสยัง
อ่าเดี๋ยวจะไปเจอ
เนี่ยผมเพิ่งไปซื้อมาในของเขาเนี่ย
จริงเหรอ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาของผมไปขาย
อ๋อโอเคครับพี่เดี๋ยวไว้เจอกัน
เอ่อ รายได้ทั้งหมดก็ลงเลือกตั้งนั่นแหละ
อ๋อครับพี่พี่
ก็ยังไงก็ฝากน้องนาย BNK โฟร์ตี้เอท ด้วยนะครับผม
ครับอย่าลืมโหวตนะฮะพี่ขอบคุณครับ
เอาครับ
ครับเป้าหมายเราตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปจับมือลูกพี่สองรอบนะแล้วก็จะไปหามิวนิกได้อีกรอบหนึ่งถ้าเกิดมาทันนะนะเดี๋ยวจะเข้าไปจับมือแล้วนะฮะ ครับตอนนี้ก็ไปจับมือเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็อยู่กับแก๊งแฟนพันธุ์แท้นะเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าเขาจะมอบของกันนะฮะพี่นาย
นี่อยู่กันเนี่ย
พี่ยอดแฟนพันธุ์แท้นะครับ โอเค
ทำการสัญญาสัญญาว่าจะนำ ซีดีไม่แกะมาให้เป็นของขวัญวันเกิดเขานะครับมอบแล้วเดี๋ยวจะให้แกะเลยให้ดูว่าแต้มบุญแกะให้ได้
แกะได้ แกะได้
อยากดูว่ามือดีไม่ดีบาปบุญ
นี่นี่
โอ้โห โอ้โห
ลงทุนไว้
เข็มกัดสวยนะพี่
เราเปิดมาไม่มี
อันนี้นะไม่มีบัตรมา
ไม่มีตู้
ไม่มีบัตรจับมือด้วย
อันนี้กูไม่เกี่ยวแล้วนะถ้าไม่มีบัตรมือกูไม่เกี่ยว
คือพี่เห็นมันมันเอาไดร์เป่าผมเอาพลาสติกแรปใหม่
แรปใหม่แรปใหม่
ปลอมยิ่งกว่าปลอม
เอาละแกะซีลได้แล้ว
วันนี้ยี่สิบหกมีเกณฑ์ป่ะมีใช่ไหม อาจจะมี ได้สั่งไปบ้างไหมเนี่ย
สั่งไม่ทันเลยครับ เห็นแล้ว
โอ้มึงก็เปิดไม่ได้ลุ้นเลย
เห็นแล้ว
เปิดบางคนไม่เคยเปิดซีดี
รู้เรื่องเลย นี่นะฮะ
เมลลี่
รับจ้าง
ตอนนั้นนะเมื่อกี้ก็คือพี่ต่องเนี่ยให้ซีดีซิงเกิลที่ห้านะเป็นของขวัญวันเกิดให้พี่นายนะเมื่อกี้เราก็แกะลุ้นกันไปแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เราจะกลับสุพรรณแล้วนะฮะแล้วก็ที่ไปจับมือข้างในเมื่อกี้คือตอนแรกเราว่าจับมิวนิกหนึ่งรอบใช่ไหมแล้วก็พี่เจนิสสองรอบนะแต่ว่าเราได้จับพี่เจนิสแค่รอบเดียวนะเพราะว่าคือมันเกินเวลาที่เราตั้งเป้าไว้ไงแล้วก็อาจจะจับไม่ทันนะครับคือผมก็แบบเอออยากรีบกลับสุพรรณไงก็เลยกลับก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่บ้านนะโอเคฮะมาครับเราก็จะมาเริ่มเล่ากันเลยนะว่าเราไปงานจับมือมาเนี่ยเราไปคุยอะไรมากับ member บ้างนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะไปจับพี่เจนนิสสามรอบมิวนิกหนึ่งรอบแล้วก็น้องวิวสองรอบนะครับแต่ก็คือปรากฏว่าทำสำเร็จทุกคนนะแต่ว่ายกเว้นพี่เจนิสนะครับก็คือตอนแรกคิดว่าเป็นสามใช่ไหมแต่ได้ไปจับแค่สองรอบนะครับเพราะว่าเวลามันไม่ทันจริงๆนะก็เลยได้แค่สองรอบนะครับเดี๋ยวผมก็ขอเล่าของน้องวิวก่อนละกันนะครับเดินเข้าไปในเลนน้องวิวบอกว่าสวัสดีครับพี่ซันผมก็เลยบอกว่าสวัสดีครับคือตอนแรกเนี่ยว่าจะไม่มาเนี่ยแต่ใจมันเรียกร้อง พูดได้แบบ อะไรวะเนี่ยเรากล้าพูดออกไปได้ยังไงน้องก็เลยบอกอ๋อค่ะแล้วน้องก็ขำนะผมก็เลยบอกยังไงแฟนซองก็รอติดตามนะน้องก็บอกโอเคครับขอบคุณมากนะคะผมก็บอกว่าครับน้องก็ถามว่าได้ไปจับมือพี่จนอยังผมก็เลยบอกไปมาแล้วครับเมื่อกี้เลยน้องก็บอกอ๋อค่ะบ๊ายบายอะไรประมาณนี้เออแล้วก็บ๊ายบายกันฮะรอบสองเดินเข้าไปผมก็ทักน้องก่อนบอกสวัสดีครับน้องก็บอกสวัสดีครับผมก็เลยแบบรอบนี้เราตั้งใจว่าเราจะไปปั่นน้องนะรอบสองก็เลยถามน้องไปว่าน้องมิวคิดยังไงกับคนบทหรอน้องก็ทำหน้าแบบเหมือนน้องคิดฮะแล้วก็อืมงอนผมก็เลยตอบกลับไปว่าดีนะพี่คนดีน้องก็มองหน้าผมแล้วแบบทำหน้าแบบเฮ้ยใช่เหรอแบบหืมอะไรเงี้ยเออคือน้องก็มองหน้าผมแล้วแบบทำหน้างงๆว่าแบบ หืมใช่เหรออะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยบอกว่าเลือกตั้งก็สู้ๆนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะน้องก็บอกโอเคค่ะผมก็เลยบอกครับผมทีนี้ผมก็เดินออกจากเลนน้องก็ยังพูดต่อนะฮะบอกว่าอย่าลืมไปหาพี่มิวนิกนะผมก็เลยบอกโอเคครับบ๊ายบายก็เลยเดินออกมาจากเลนนะแล้วก็ไปหามิวนิกแบบที่น้องบอกจริงๆนะฮะก็คือเราก็ตั้งใจจะไปอยู่แล้วด้วยนะเพราะว่าก็คืออย่างที่รู้กันเนาะมันมีการประกาศผลด่วนรอบสองออกมานะครับแล้วอันดับของมิวนิกเนี่ยก็คือแบบ ก็พูดตามตรงนะก็คือแบบร่วงลงมานะอยู่อันดับที่สามสิบสองนะก็คือเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะฮะคือผมรู้แน่นอนนะว่ามิวนิกไม่น่าโอเคเท่าไหร่นะก็เลยแบบตั้งใจว่าจะไปให้กำลังใจนะก็เลยแวะไปหานะไปให้กำลังใจมิวนิกนะคือบอกก่อนนะว่าผมเข้าไปเรียนมิวนิกนะแบบไปแบบจริงจังมากรอบเนี่ยคือแบบเดินเข้าไปแบบหน้าแบบนิ่งๆเลยอะก็เดินเข้าไปเลยนะบอกว่าสวัสดีครับมิวนิกบอกว่าสวัสดีค่ะผมก็เลยมองหน้ามิวนิกนะแล้วก็บอกว่ามิวนิกเรื่องอันดับไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวยังไงช่วยโหวตให้นะมิวนิกก็จับมือผมยกขึ้นมานะแล้วก็เขย่ามือผมแล้วบอกว่าค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะยังไงก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะผมก็บอกโอเคครับผมมิวนิกก็บอกว่าค่ะแล้วก็ bye bye กันนะฮะมันเป็นรอบจับมือที่แบบแปดวิที่แบบสำหรับผมคือแบบ มันสัมผัสได้ถึงอะไรหลายๆอย่าง โดยที่เราไปแค่รอบเดียวคือแบบประโยคไม่กี่ประโยคที่แบบ มิวนิกพูดกับผมและผมพูดกับมิวนิกคือแบบ มันเหมือนแบบ คือมันสื่อออกมาแล้วรู้กันอะเพียงแค่ไม่กี่คำต่อไปนะก็คนสุดท้ายเราที่เราไปหานะก็คือคามิโอชิผมเองนะฮะก็คือพี่เจนินนะครับไปสองรอบเลยเดินเข้าไปรอบแรก ก้าวมาในเลนปุ๊บพี่แกทักก่อนเลยอ้าวไม่เจอกันนานเลยนะนี่ เหมือนรู้ว่าว่าบทไปเรียนอื่นอะผมก็เลยตอบว่าครับเดี๋ยวกูพาไปสิบใบตามสัญญาเลยครับพี่แกก็ถามว่าเปลี่ยนจากบัตรจับมือเป็นบัตรโหวตดีไหมผมก็เลยตอบไปว่าเดี๋ยวผมโหวตให้ด้วยเลยครับสิบโค้ดเท่ากันเขาก็บอกอ่าโอเคผมก็บอกไปว่าครับไว้เจอกันครับบ๊ายบายอันนี้จบรอบแรกแล้วนะฮะพอมารอบสองผมก็เข้าไปใหม่แล้วบอกสวัสดีครับเขาก็บอกเนี่ยมาอีกแล้วผมก็บอกว่าเลือกตั้งไงก็สู้ๆนะสู้ไปด้วยกันนะครับเขาก็บอกโอเคครับทีนี้ผมก็แบบมีปัญหาคาใจมาเนิ่นนานแล้วก็เลยถามตรงๆเลยนะเขาถามอะไรนิดหนึ่งนะครับอันนี้ส่วนตัวเลยตอนผมตอบคำถามผิดรู้สึกยังไงเหรอครับเขาก็บอกว่ารู้สึกว่าทำไมจำไม่ได้เสียงมันชัดขนาดนั้นผมก็บอกอ๋อครับยังไงก็สิบใบตามนั้นเลยนะครับไว้เจอกันนะบ๊ายบายแล้วก็เรียบร้อยจบรอบสองนะเป็นคร่าวๆของทั้งหมดในงานวันนี้นะก็อย่างที่บอกตอนต้นคลิปเลยว่าตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจจะไปเลยนะแน่นอนนะว่า fan art มันทำไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยผมวางไว้ว่าจะไปเดือนกุมภาเลยนะก็คือมกราเว้นไว้แต่ก็ คือแบบใจมันห้ามไม่ได้จริงๆอ่ะคือมันอยากไปมากๆเลยนะก็คือแบบเราอยากหากำลังใจด้วยนะฮะก็เลยก็ต้องไปเออใจมันเรียกร้องนะฮะ fan art เดี๋ยวก็นั่นแหละกุมภาก็จัดเต็มแน่นอนนะครับทุกอย่างเลยนะก็ทั้งบัตรจับมือทั้ง fan art อะไรอย่างงี้นะก็เดี๋ยวไว้เจอกันกุมภาด้วยนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าก็พอดีติดโปรเจกต์หนึ่งของช่อง ota ซันครับยังไงก็รอติดตามเร็วๆนี้นะครับผมทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะครับก็ยังไงก็อยากจะฝากท่านโอตะสาย เอ็ม ดี หรือว่า ดี ดี ทุกคนนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครยังมีโค้ดในมือนะแต่ว่าแบบไม่รู้จะโหวตใครดีนะก็ครับก็เชิญชวนให้มาโหวตคามิโอชิครับผมกันครับนั่นก็คือพี่เจนิสนะฮะก็สามารถมาโหวตให้ลูกพี่กันได้นะฮะแล้วก็ไปเจอกันได้นะครับในวันประกาศผลวันที่ ยี่สิบหก นะครับก็ผมไปด้วยนะงานนี้ก็ไปเจอกันได้นะไปทักทายกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมช่องทางการติดตามของผมด้วยนะครับก็ไปกดไลค์กด follow กันได้นะฮะแล้วที่สำคัญเลยนะครับก็ช่อง YouTube นะก็กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บาย
มันคงไม่ไหวก็เธอคือ memory memory ถึงแม้จะเคยเป็นวันที่ดี วันที่ดี คำร่ำลาที่ต้องบอกในใจ ตลอดไปนับจากนี้ จะมีแค่เพียงตัวฉัน